ฮะ
มันอาจจะไม่สุภาพนะ เดี๋ยวพี่ไผ่เห็นหน้าเต็ม
กินเถอะ
กินเถอะ
น้องนนท์คุยได้ถึงไหนแล้ว น้องนนท์ตอนนี้อยู่ที่ไหนครับน้องนนท์
อะไร
พอแล้ว พอแล้ว พอแล้ว
มีอยู่
วางโทรศัพท์ วางโทรศัพท์ พอ เอามา เอามา
นี่แหละ
เออ
ดีมาดู
มันแน่นอก
น้องนนท์ รายงานหน่อย รายงานข่าวหน่อย ตอนนี้อยู่ที่ไหนครับ สวัสดีครับดิ
เก็บเงาะกิน
สวัสดีครับ
ยกมือดิ ยกมือดิ ยกมือดิ
ไม่ต้องยกด้วย
อ้าว ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดไหน
วัดอะไรนะ
หลวงปู่
หลวงปู่สวง
หลวงปู่สวง
ไปแอะแอะ ยาง
อ่ะ
บอกไม่เป็น
เด็กน้อยไม่เป็นไร อ่ะ น้องนนท์ไปนั่งกินข้าวกับพี่อ้ำไป
น้องนนท์กินไก่ไหมเนี่ย ป้าอ้อยซื้อไก่มา
อย่าอ้าปากกว้างนะ เฮียกำลังถ่าย
อ่ะ อ้ำ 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 อ้ำ
อันนี้ไก่ให้น้องนนท์
อะไรอ้ำอ้ำ
น้องนนท์
นนท์นั่งลง
น้องนนท์
ให้พี่ครีมป้อน
นั่นล่ะ
เอา เอา กินเลยของพี่ครีมหมดนี่แหละ
ไม่ใช่
อะไร
นั่นมันหิวคือ
ไอ้ไหนล่ะ
อะไรล่ะ อันนั้นน่ะ
นั่นแผ่นน่ะ ไอ้ที่เป็น
อาย พี่ครีมกินหมดแล้วตั้งแต่เมื่อเช้า สาหร่าย
อ้าว พอยัง พอยัง
พอยัง
จะถ่ายพอแล้วเด้อ อ้าว